สวัสดีค่ะ พบกับเจ้าแม่ไอทีเช่นเคยนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเด็ดมาก วันนี้เรามารีวิวกันที่นี่เลยชายทะเลนะคะ เป็นอยู่ที่เกาะ ลันตานะคะ อยู่ที่รีสอร์ทอันดาเลบูติกนั่นเอง นี่ค่ะ วันนี้สิ่งที่เอามาแกะให้ดูเป็น Smooth X นะคะ เป็นไม้กิมบอลนะคะ
Wow!
ไม้กันสั่นนั่นเองที่เรารู้จักกันนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยดีกว่า นี่ค่ะ ข้างในเขาก็จะมีตัวนี้เขาจะมีแพ็กเกจเป็นกล่องแบบนี้มาให้เลยนะคะ นี่ สวยมาก สวยมากให้ดู นี่ ZHIYUN นั่นเองนะคะ Smooth X น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ข้างในนะคะเขาก็จะมี นี่ มีตัวไม้กันสั่นกับขาตั้งนะคะ แล้วก็มีเป็นเหมือน สายชาร์จตรงนี้ มาให้ สั้นๆแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวลองประกอบให้ดูดีกว่า นี่ค่ะ วิธีใช้งาน นี่นะคะ เราบิดเจ้าตัวนี้ออก บิดออกด้านนี้ ชวบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเขี้ยวที่ล็อกกันอยู่นะคะ บิดไปทางนี้เพื่อให้ นี่เห็นไหมคะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ เขาพับเก็บแบบได้เล็กกระทัดรัดมากเลยนะคะ นี่ อันเท่านี้เอง แล้วก็ เซตนี้นะคะคือดีมากมีขาตั้งมาให้ด้วยเลย ก็ถ้าใส่แบบนี้ ก็จะถือถนัดกว่าด้วยถือถนัดกว่าด้วย หรือก็เป็นขาตั้งแบบนี้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ เอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ สีแดงนี้ อยู่ด้านบนนะคะ ใส่เข้าไปเลย นี้ นี่ นี่ค่ะ เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ นี่ค่ะ กด ปุ่มเปิดตรงนี้กดค้างนะคะ ไฟติดแล้วเห็นไหมคะ ก็พร้อมใช้งาน ก่อนใช้งานอย่าลืมชาร์จแบตตรงนี้นะคะ ที่เขามีสายตรงนี้มาให้ แบบนี้ ชาร์จตรงนี้นะคะ ชาร์จไฟ แล้วก็ดูว่าไฟขึ้นเต็มแบบนี้ก็คือชาร์จเต็มแล้วนะคะ 4 จุด แบบนี้ อันนี้พร้อมใช้งานนะคะ มีไฟขึ้นแบบนี้เรียบร้อยเรามาดูฟังก์ชันในการเล่นนะคะ อันนี้ เป็นไม้เซลฟี่ได้ด้วยเห็นไหมคะ
Wow!
ยืดได้ แล้วก็โค้งได้แบบนี้ นี่ smooth สุดๆ มีแอปของมันนะคะ แอปของมันคือดีมาก มีฟังก์ชันให้เล่นมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายภาพวิดีโอ ถ่าย timelapse แล้วก็มีโหมดที่สามารถตัดต่อให้เสร็จในตัวเลย โดยที่เราไม่ต้องตัดด้วย นี่นะคะเป็น ตัวแอปของ ไม้ กันสั่น Smooth X นะคะ ก็คือนี่ค่ะ โหมดแรกตัว Smart เขาก็จะมีให้เลือกนี่เลยค่ะ Fall in Love Discovery Cut Travel Log Vlog นะคะ Travel Vlog Street Snap ก็คือเป็นเหมือนโหมดที่เขาจะ เอาคลิปที่เราถ่ายค่ะ มาตัดต่อให้เองอัตโนมัติ นี่ค่ะ เป็นแบบ เชื่อมต่อให้เลย ก็ตาม mood and tone ที่เราถ่ายมาอะไรประมาณนี้ ส่วนนี่ค่ะ โหมดต่อไปเป็น All Live All Live ก็คือสามารถไลฟ์สดผ่านเจ้าตัวแอปนี้ได้เลยนะคะ คือมันสวยมาก เพราะว่าสีมันจะสดนะคะ stream ผ่าน ไทยนะคะ ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองกดเข้าไปเล่นกันดูนะคะ แล้วก็มาถึงภาพถ่ายนี่เลย ภาพถ่ายนะคะ ถ้าถ่ายผ่านกล้องนี้ ก็จะมีโหมด Beautiful Beauty ด้วยนะคะ โหมด Beauty ก็คือจะทำให้หน้าเนี่ยละมุนละมุนกว่าใช้กล้องธรรมดาของมือถือนะคะ แล้วก็โหมดถัดมาเป็นโหมดวิดีโอนะคะ อันนี้ลองเปรียบเทียบดูแล้วก็คือเวลาเราถ่ายวิดีโอด้วยคาเมล่าของกล้องปกติ สีมันจะ จืดๆนิดนึง แต่ว่าอันนี้คือ ถ่ายแล้วสีจะ สดนะคะ โหมดต่อไปเป็นพาโนรามาก็คือนี่เลย 180 องศานะคะ ก็มีมาให้อยู่ในแอปพลิเคชันตัวนี้ด้วย Timelapse ก็มีค่ะ นี่ Timelapse ก็มี แล้วก็ Hyperlapse ก็มีค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ว่ามี โหมดต่างๆ สะดวกครบครันมาก ถ้าเราใช้ไม้ตัวนี้ก็คือเรียกว่ามี option ตัวนี้มาให้เลือกด้วยนะคะ ก็จะ ใช้ตามความสะดวกเลย หรือบางทีอาจจะไลฟ์แล้วก็ตั้งขาตั้งแบบนี้ นี่ สะดวกไปนอกสถานที่ก็ได้ นี่นะคะ แบบนี้ ก็ นั่งทำคลิป ด้วยตัวเองได้เลยนะคะ แบบนี้ วิธีใช้งานค่ะ ที่ตรงมือถือนี่ ตรงปุ่ม เขาก็จะมีตัวนี้มาให้นะคะ เป็นปุ่ม Record ก็คือกดอัดนั่นเอง ตรงนี้ manual กด1ทีเขาจะล็อกโฟกัสจับอยู่ที่ center เลยนะคะ แล้วก็จะทำให้ตัวนี้ไม่หมุนตามแบบนี้นะคะ ก็จะล็อกเลย ส่วนตัวนี้ มาดูค่ะ ตัวนี้ค่ะ ดันขึ้นก็จะ ตะแคงซ้ายนะคะ กดลงก็จะเอียงขวา เอียงขวาแบบนี้ นี่ค่ะ ตั้ง balance นะคะ ดู แล้วก็ดันไปทางซ้ายนะคะ ก็จะเป็น pan ซ้ายแบบนี้ ดันไปทางขวาก็ pan ขวา มันสามารถ pan ได้รอบทิศทางเลยนะคะ เจ้าตัวนี้ แล้วก็มีอีกปุ่มนึงตรงนี้ค่ะ เป็น ปุ่มซูมแล้วก็เอานะคะ ซูมแล้วก็ wide นั่นเอง แบบนี้ น่าใช้มากสำหรับ youtuber ไปนอกสถานที่นะคะ หรือว่าทำคลิปด้วยตัวเองอันนี้เหมาะมาก ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายพกพาสะดวก จบ ครบเซตในกล่องเดียวแบบนี้เลย นี่ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูสินค้ารายละเอียดสินค้าได้ที่เพจ 365 EPD เจ้าแม่ไอทีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เจ้าแม่ไอทีด้วยนะคะ